สวัสดีค่ะพพลอยค่ะ วันนี้พพลอยก็มีเคล็ดลับสำหรับสาวๆที่มีปัญหาในเรื่องของสิวเสี้ยน สิวหัวดำที่ไม่ว่าจะแต่งหน้ายังไงเนี่ยก็ปิดไม่มิด จมูกดูไม่เรียบเนียน วันนี้นะคะเราจะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปกันค่ะ ด้วยนี่เลย Charcoal Nose Cleansing Strip จาก Cathy Doll ค่ะ Charcoal Nose Cleansing Strip เป็นมาส์กลอกสิวเสี้ยนชนิดแผ่น ที่จะช่วยกำจัดสิวเสี้ยน สิวหัวดำบริเวณจมูก อย่างได้ผลดีเยี่ยม มีส่วนผสมของแร่ธาตุจากถ่านหิน ช่วยดูดซับความมัน และทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก สามารถขจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันตามร่องรูขุมขนที่จมูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อ่อนโยนต่อผิว และยังช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลง สาวๆที่มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนกว้าง หมดกังวลไปได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีใช้กันนะคะ Charcoal Nose Cleansing Strip เนี่ยใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดโดยชโลมน้ำลงบนจมูกเล็กน้อยให้พอเปียกค่ะ จากนั้นนำแผ่น Charcoal Nose Cleansing Strip ออกมา แล้วทำการลอกแผ่นฟิล์มใสออก ติดแผ่น Charcoal Nose Cleansing เนี่ยลงบนจมูกให้แนบสนิทกับผิวค่ะ แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 10-20 นาที เมื่อครบแล้วก็ทำการลอกออกได้เลยนะคะ โดยเริ่มดึงจากตรงปลายทั้งสองข้าง เข้ามาหาตรงกลางช้าๆ เมื่อลอกออกหมดแล้วให้ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นซับบริเวณจมูก เพื่อกระชับรูขุมขนค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะทำให้จมูกของเราเนี่ยดูเรียบเนียน ไร้สิวเสี้ยน หมดปัญหาในเรื่องของสิ่งสกปรกอุดตัน และยังช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ยดูเล็กลงอีกด้วย เผยผิวใสได้อย่างมั่นใจค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ให้ถูกวิธีเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ สามารถหาซื้อ Charcoal Nose Cleansing Strip ตัวดีได้ที่ร้านคาร์มาร์ทช็อปทุกสาขา 7-Eleven ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป นอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.karmart.com ค่ะ